เลยที่มากันพร้อมหน้าพร้อมตาในวันสำคัญของเราสองคน
สวัสดีครับ
เอ
นะคะ
้ ยแต่งงานอีกแล้วแน่ๆเลย
ดีใจด้วยนะคะ
ฉลองไง anniversary
ฉลองอีกแล้ว
Anniversary
Energy ก็งานแต่งมากครับ
คุณพี่พร้อมยัง
ค่ะ
จริงใช่ไหมคะ
เอาเลยนะคะ
Energy งานแต่งใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะคุณพี่
พูดผลิตภัณฑ์ก่อนนะ
ไป
อยากให้พี่ฮาน่ากับฮิวโก้พูดถึงงานวันนี้
16 ปีแล้ว
ก็วันนี้ HAIRITS 8 ปีแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นครั้งแรกโลโก้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือคุณสามีเป็นคนออกแบบให้ค่ะ อยู่ทุกช่วงจังหวะชีวิตจริง ๆ แล้วก็ทุกอย่างที่เห็นนี่คือเขาวาดเองกับมือจนเป็นโลโก้ HAIRITS มาทุกวันนี้ 8 ปีเต็มเนี่ยค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะมันเติบโตขึ้นเรื่อย
เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จาก product วันแรกที่ออกมาแค่ 2 ชิ้นแค่เซรั่มกับอาหารเสริมนะคะ วันนี้ก็มี 10 product แล้วนะคะ ก็เจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับลูกอีกคนหนึ่งของเราทั้งคู่นะคะ ก็เหมือนเป็นลูกสาว แล้วก็ลูกชาย LGBTQ อยู่ที่ HAIRITS อยู่เนี่ยค่ะ
อย่างลูกวันนี้เรามีวิธีการดูแลยังไงให้มันยาวนานมาได้ขนาดนี้
จริงๆค่ะนะว่าถ้าเราตั้งใจทำแล้วอยากจะมอบสิ่งที่ดีๆ คือทุกอย่างเรายังเป็นคนอยากใช้แต่ของดีๆเนอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้ใช้ในสิ่งที่เราใช้จริงๆอ่ะเราทั้งใช้ทั้งครอบครัวทั้งคุณสามีคุณแม่ลูกเราก็ใช้ แล้วก็คิดว่าสิ่งดีๆ ที่เราอยากใช้เราก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้แบบที่เราใช้และตั้งใจจริงๆ ingredient ทุกอย่างฮาน่าคือแบบ research เลยว่าถ้าสมมติหญ้าหางม้าที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ฝรั่งเศส เราก็จะไปเอามาจากฝรั่งเศสค่ะ ทางนั้นเสียงดังไปนิดนึงนะคะ ทางนั้นนะคะ
เขาหูไม่ค่อยดีต้องตะโกน
ค่ะ ค่ะ
พี่ฮาน่าแต่ว่าจริงๆตัว
คนอายุมากแล้วนะครับ
ค่ะ
สินค้าของเราที่มันแบบว่าสามารถมัดใจผู้บริโภคได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะของเราตรงจุดเด่นที่มันสามารถอยู่ยาวนานขนาดนี้
ค่ะ ฮาน่าว่าสารสกัดของเราธรรมชาตินะคะ เรา no เคมี อยากจะไปตบคนข้างๆข้างบ้านนิดนึงนะคะ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วฮาน่าเน้นว่าสารสกัดเราต้องพรีเมียม แล้วก็เป็นสารสกัดธรรมชาติคือใช้แล้วเราสามารถใช้ไปยันลูกหลานเหลนโหลนได้เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มันจับต้องได้ และคนใช้แล้วเห็นผลนะคะฮาน่าว่าจากที่ไม่ได้โฆษณาอะไรเยอะเลยเป็นปากต่อปากใช้จริงบอกต่ออันนี้สำคัญที่สุดอะค่ะ
เรา support กันยังไงบ้างครับกับการเติบโตครั้งนี้
สามี support ภรรยาไงคะ
เพราะผมจริงๆผมก็ไม่ได้ support อะไรเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่มันเป็นสิ่งที่เขาทำด้วยมือเขาเองนะครับ ทุกขั้นตอนเขาก็นั่งแพ็คของตั้งแต่แพ็คของตั้งแต่ศึกษาตั้งแต่อะไรต่างๆ มันมีบทเรียนนะครับ อยู่ในวิธีการของฮันน่าก็จะไม่เหมือนคนอื่น เขาจะไม่ไปหา partner หรือนายทุน เขาจะหาทุนเอง แล้วเขาก็จะผลิตเอง แล้วเขาจะศึกษาเอง แล้วเขาก็ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแบบอย่างธุรกิจที่เพรียวและคล่องแคล่ว เพราะว่าเขาก็อยู่รอดมรสุมอะไรต่างๆ ของโควิดของเรื่อง supply chain อะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นน่ะแล้วเขารับมืออยู่คนเดียว เขาไม่ได้มีบอร์ดเขาไม่ได้เป็นบริษัทที่ไม่มีหน้าคือมีหน้าเขาคนเดียวแหละแล้วเขาก็ต้องยกหูแก้ปัญหาทุกปัญหาด้วยตัวเขาเองซึ่งมันก็เหมือนงานเพลงครับมันก็คือความใส่ใจเนี่ยมันก็จะเห็นได้ในผลที่ออกมา
อย่างนี้คือพี่ฮาน่าคือหุ้นคนเดียวเลยเป็น
ใช่เป็น
ทำไมถึงไม่ร่วมหุ้นทั้งที่เราก็มีเพื่อนที่แบบว่าแวดวง
เออ
คือด้วยความที่ฮันน่าเคยเห็นหลายๆคนที่ทำบริษัทร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้แต่ของดีๆเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมเราเป็นคนของแบบสื่อมวลชนน่ะถ้าใคร เจอหน้าเราพี่ของพี่ใช้ไม่ดีเลยอย่ามาเคลี้ยงหน้าอย่างเงี้ยเรารู้สึกมันเสียชื่อเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่เน้นของถูก เราเน้นของดีของพรีเมียมของที่ใช้แล้วเห็นผลคือสารสกัดเราอะพรีเมียมมากๆแล้วเรายอมเอากำไรน้อยหน่อยเพื่อทุกคนได้ใช้ของดีๆอะไรเงี้ยฮาน่าคิดว่าถ้าของดีใครๆก็อยากใช้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเราคนเดียวตัดสินใจเองแล้วเรารู้สึกว่าเราจะทุ่มทุนยังไงก็ได้จะเสียเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้ของเราดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะก้าวต่อไปของผลิตภัณฑ์เราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มี product ใหม่เปิดตัววันนี้เลยสดๆร้อนๆเพิ่งมาถึงวันนี้เช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะมีส่งออกไปทางต่างประเทศบ้างหาเงินเข้าประเทศเราบ้างอะไรเงี้ย่ค่ะ
นี แต่ว่าตอนนี้มีติดต่อหลายประเทศไปใช่ไหมคะ
ก็มีหลายประเทศสนใจแล้วก็ดีลกันอยู่ใช่ค่ะ
เขากำลังศึกษาเพิ่มเติมด้วยว่าเพราะแต่ละประเทศก็จะมีเคล็ดของมันมีวิธีของมันแล้วต้องคุยกับคนถูกคนเลยเขาก็กำลังหา contact ต่างๆแล้วก็วางแผนที่เขาจะ ไปหาตลาดต่างๆ
อ่ะพี่ฮาน่าครับถ้าติดตามผลิตภัณฑ์อยาก ได้ที่ไหนอะไรยังไง
ฝากหน่อย
ก็ Line @Hairitz ได้เลยนะคะ HAIRITZ นะคะอยากผมสวยใช้ HAIRITZ อยาก Hairy ใช้ HAIRITZ ค่ะแล้วผมสวยแบบนี้ละค่ะที่มัดใจผู้ชายคนนี้มา16 ปีแล้วนะคะ
โอ้โห เป็นการเชื่อมโยงได้แบบโอ้
มันเลยทำให้ผู้ชายคนนี้สะกิดตอนตี 2ทุกวันเลยเหรอคะ
อะไรคะ เธอมาอยู่ใต้เตียง
เล่นแรงมาก
ผมหลับสนิทแล้ว
ดิฉันเหรอคะ
อ้าวแต่ว่าเขามาขิงกับเพื่อนๆแบบนั้นนะคะคุณยูโก้
อ๋อเขาก็เกทับไปอย่างนั้นแหละ
อุ๊ย
ใช่ค่ะเรื่องไม่มีมูล
เอาเหรอคะแต่เขาขิงแบบนั้นตลอดเลยนะคะนี่
ขิงเฉยๆ
โอ้ยผมเข้าใจผิดแล้วคุณต้องทบทวนว่าคุณคิดอะไรอยู่
คือเคล็ดลับปะคะ อ๋อ
ถ้าสะกิดก็คือสะกิดมาอ่านหนังสือ
อ๋อ
มาศึกษาเรื่องราวต่าง
อ๋อ
ศึกษาผลิตภัณฑ์แฮริสตอนตี
ๆใช่
2ตี
ตอนตี
ใช่เบอร์
3
2
กามอตเดี๋ยวนี้มันปลูกกันที่ไหน
เอ
อ๋อ
อใช่หญ้าหางมาตรงไหนดีอะไรเงี้ยบางทีเราต้องศึกษากันนิดนึงเงี้ย
เป็นไงบ้างครับสำหรับคู่รักของเราเพราะ
ถึงรากถึงโคนนะ
ออกปีละครั้งจะได้เจอคู่นี้ปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
ความรักเป็นยังไงมาตอนนี้คือแบบ anniversary กัน
ก็สังเกตจากการปรากฏตัวทุกปีนะครับก็น่าจะเป็น นิมิตหมายและปรากฏการณ์ที่บ่งชี้ถึงความสมบูรณ์นะครับและเราก็ไม่ได้เน้นขายความเป็นคู่ของเราอยู่แล้วเพราะเรามัวแต่เป็นคู่อยู่ครับเรามีลูกที่ต้องส่ง เรามีต่างคนต่างทำงานแล้วก็ต่างคนต่างมีสังคมเลยเรามีชีวิตที่ อิ่มและอบอุ่นนะครับเลยอาจจะไม่มีเวลาโพสต์หรือแชร์เท่าไหร่เพราะเรามัวแต่ใช้ชีวิตอยู่
อ่ะ
อืม
จริงๆพี่ฮิวโก้กดดันไหมเพราะว่าพี่ฮาน่าเขากดดันว่ายกให้เราเป็นครอบครัวตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ใครเขาไม่ได้ยกให้ผมเป็นครอบครัวตัวอย่าง
พี่ฮาน่าเคยบอกว่าอย่ามากดดันอย่ามาแบบว่ายกว่าเออ
<laughs> อ๋อแบบว่าเวลามีแบบเขาเรียกจะมี
ใช่
อะไรเกิดอะไรสักอย่างก็จะยกเรามาเป็นมีมว่าเออ
มีมมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับเราไม่สามารถรับผิดชอบสิ่งที่คนเขาทำในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่งั้นก็เครียดตายเลยครับเพราะว่า
อืม
ในนั้นมันมีทุกอย่าง
อย่างพอมันเกิดอะไรขึ้นจริงมันจะเป็นไวรัลของเรากลับมาทุกครั้งเลย
ไม่ได้ติดตาม
เออ
อย่างพี่ฮาน่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็อย่างเมื่อกี้พี่
ก็ดีค่ะก็ยังที่บอกว่ารักกันแค่ไหนก็ตีกันเท่านั้นนะคะยิ่งรักมากก็
ทุกวันนี้ยังตีกันอีก
ตีกันค่ะทุกวันค่ะ
แล้วเราตีกันเงาะ
พูดเล่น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 
อ๋อ
มีผู้ชนะไหม
<laughs> ชอบแกล้งเขาชอบแกล้งเขา
ชอบหยอกพี่ฮิวโก้อะฮะ
ชอบหยอกใช่
เออ
ค่ะ
เจอสามีงอนบ้างไหมคะ
งอนไหมคะ
มันผมไม่มีเวลาครับ เราไม่มีเวลางอนกันนะครับมันมีอะไรที่ต้องทำร่วมกันเพราะว่าชีวิตเรามันก็อยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะมันไม่มีเวลาที่จะมาแตกหักอะไรขนาดนั้นกับเรื่องแค่นี้
เออ เออ อืม
อะไรก็ตามเลยส่วนมากเราก็ต้องลุยกันต่อเพราะว่า โปรแกรมมันแน่นนะครับ
โปรแกรมแน่น
เออ
ภรรยาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านตีเท่าไหร่ต้องทำงานค่ะ
เออ เออ
หาเงิน
ต่อไป
เลี้ยงดู
แล้วเวลาไหนคือสอง
ได้ทำงานเดียว
ครอบครัวค่ะ
คนนะครับผมเพราะว่าธุรกิจครอบครัวแล้วก็ทำเพลงแล้วตรงไหนคือ
เออ
ตีสองเหรอครับเป็นมีมแล้วนะ
ก็มันก็ไม่ใช่ทุกวันหรอกครับบางวัน
หมายถึง
ก็ไม่เจอกันเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
เออ
ผมก็ อย่างเช่นถ้าในวันธรรมดาผมก็เป็นคนตอนเช้านอนเร็ว
อืม
ผมก็เรื่องลูกตอนเช้าอะไรที่ต้องจัดการตอนเช้าผมก็จัดการเขาก็จัดการขากลับบ้าน
อืม
อะไรที่ลูกต้องการตอนเย็นเสาร์อาทิตย์ผมก็เล่นดนตรีต่างจังหวัด
รับลูกค่ะรับลูก
อ่า
นี่ก็เลี้ยงลูกค่ะเลี้ยงลูก
ถ้ามีหนังมีอะไรเขาก็เลี้ยงลูกไป
ค่ะ
เออแต่ละคนมีหน้าที่ชัดเจน
ใช่ค่ะเขาส่งทางเรารับและดูแลต่อหลังจากนั้นนะคะเขาจะตื่นเช้าเราจะตื่นสายแต่เราจะนอนดึกเพราะเราจะทำงานช่วงดึกๆลูกหลับแล้วเนี่ยบ้านจะสงบแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเวลาทำงานของเรา
ใช่
อืม
ตอนแรกคิดว่าพี่ยูโก้จะนอนดึกเพราะว่าด้วยความที่ทำดนตรี
เออ
เฉพาะวันไปเล่นคอนเสิร์ต
ผมเล็งเห็นถึงการได้เปรียบของรอบเช้า
เพราะว่า
ถ้าใครมีลูกนะครับก็จะรู้ว่าการส่งลูกตอนเช้ากับการรับตอนเย็นเนี่ยคนละเรื่อง คนละโลก
อืม
แสดงว่าเคยไปตอนเย็นมาแล้วรู้สึกว่า
ผมทำมาทั้งสองแบบแล้วผม happy มากกับรอบเช้า
อืม
เพราะรอบเย็นมันต้องต่อยาวไงต้องพาไปทานข้าวต้องไปไหนต่อเดี๋ยว
ต่อยาวแล้วเดี๋ยวก็จะไปหิวอีก
เออ
ต้อง
แล้วก็อะไรต่างๆไม่รู้จะต้องไปบริการความต้องการต่างๆของลูกชายลูกสาวนู่นนี่
เออเออ
กิจกรรม
นั่นว่าจะไปนู่นไปทำกีฬาทำอะไรตอนเช้าคือ
จบเลยอืม
ก็แค่ตื่นเช้านะครับ ส่งที่โรงเรียน
ส่งปุ๊บแล้วจบเลย
แล้วอย่างของภรรยารอบไหนอะครับสำหรับพี่ยูโก้
พูดถึงอะไรครับ
ดูแลภรรยารอบไหนหมายถึงดูแลความ
ดูแลภรรยา
โอ้นั่นก็ไม่ใช่เรื่องของใครที่จะรู้นะครับ
เป็น
<laughs>
เรายังเป็น นักแสดงจากศตวรรษที่ 20 นะครับเรื่องบนเตียงอย่าหวังว่าผมจะมาพูด
เออ เออ
ในเวทีนี้
เออ
คนอื่นเขาพูดกันเยอะแยะก็ไปลองไปฟังคนอื่น
หมายถึงแบบดูแลอาหารการกินอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบ
เออ ภรรยาต้องดูแลภรรยาต้องดูแล
อ๋อจ้าจ้าผมพูดถึงอาหารการกินแน่ๆผมเห็นในแววตานะผมใส่แว่นดำแต่ผมเห็นแววตาคุณนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่แจ๊คก็ไม่เขินนะ
พี่แจ็ค
เออนั่นแหละ
เอาเหรอ
อะพี่แจ็คทำไมบิดล่ะคะ
คืออย่างนี้
จับได้ก็บิดไปบิดมา
เออ
เอาเป็นว่าพี่เล็กหล่อมากค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับอันนี้ก็ส่ง
อันไหน
อ่าเห็นด้วย
เสริมครับ
ใช้แฮร์ริสหน้าตาดี
ใช่
เอ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อ
มันเลยแฮเลยฮะ
ใช่ค่ะแฮร์รี่
อย่างพี่เล็กจะมีอะไรจะบอกไหมหลายคนบอกว่าหน้าเราไม่เปลี่ยนเลยหน้าเราแบบ
ใช่หล่อนะพี่
ก็ แต่งหน้าใส่หมวก ใส่แว่นบางทีก็ไว้หนวดยาวด้วย แล้วก็เลยดูเหมือนหน้าไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่า
เออ
ผมว่ามันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ
เราดารายุค90นะเนาะ
เออ
ใช่ใช่ก็ได้90 ก็ได้
จริงๆภรรยามีการดูแลเรื่องความหล่อไหมว่าต้องสตาร์ฟความเป็นฮิวโก้
ไม่เขาดูเขาเอาอะไรมาโปะผมก็ไม่รู้เขาอยาก
ใช่
เขามาลองสูตรนู้นสูตรนี้ที่แรกลองอันนี้มาจากญี่ปุ่นเป็น
ใช่เออ
น้ำตาแมวน้ำฟินแลนด์
จริงเหรอ
อะไรก็
เป็นหนูทดลอง
ใช่หรือไม่ก็ทานอนตักนะคะแล้วก็ใส่เซรั่มแฮร์ริสนี่แหละจะทำบ่อยมากพูดไปสิขายของนิด
เออ
ใช่ใช่ใช่มันก็คือ
นึงทำไหมคะทำไหมคะภรรยาทำ
ใช่มันเป็นอะไรที่ผ่อนคลายมากครับ
ใช่สามีบอกนอนตาหลับคาตักได้เลยช่วงสำหรับนวดศีรษะใส่แฮร์ริสไปเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าพี่ฮิวโก้ไม่ได้ออกไปข้างนอกหมายถึงว่าไปหาหมออะไรเงี้ยคือภรรยา
ใช่ภรรยาเป็นคนประโคมค่ะ
อืม
ไม่
แต่ว่าเดือนละครั้งค่ะ
หาหมอ
เพราะว่า
ค่ะ
ยังไงเดือนละครั้งคือแบบว่าต้องทำต้อง
กูมาก
<laughs>
ก็แล้วแต่ถ้ามีงานถ้าอย่าง
ถ้าภรรยาว่าง <laughs>
ถ้าเขาว่างเขาก็ยุ่งเหมือนกันคือเราก็ต่างคนต่างยุ่งนะครับแล้วก็ ที่สุดที่เราชอบมากที่สุดก็ถ้ามีเวลาก็คือออกไปหาร้านอาหารกินข้าวกัน นั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรมีความสุขมากกว่านั้นแล้ว
เอออ่ะพี่แมท
อย่างวันนี้คนมาถามเรื่องเคล็ดลับความรักเรายัง
ค่ะ
เบื่อคำตอบนี้ไหมคำถามนี้ไหมครับ
มันไม่มีครับมันแล้วแต่คนแต่ว่า คุณก็ต้องอย่าคิดว่าคุณจะเปลี่ยนเขาได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่า ไอ้อะไรที่ผมเคยเอ๊ะตั้งแต่วันแรกๆนะผมยังเอ๊ะอยู่ทุกวันนี้เลยแล้วผมก็นึกว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆขัดเกลาเดี๋ยวเขาก็สังเกตว่า เราแบบ แบบชอบทักเรื่องเดิมๆ ก็ทักอยู่แล้วเราก็คงทักกันตลอดไป
ใช
และเรื่องที่เขาทักผมก็เป็นปัญหาเดิมๆ
่
อืม
เราไม่ได้เปลี่ยนกันเลยแต่เรารับได้ไงเราชอบด้วยซ้ำเลยมันก็คือ อย่าพยายามเปลี่ยนใครถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนเขาหรือเขาพยายามเปลี่ยนคุณก็คงต้องหาคนใหม่แหละผมว่า
อืม
พี่ฮาน่าทราบไหมครับในสิ่งที่พี่เล็กเอ๊ะ
ทราบค่ะเขาบอกบางทีฉันน่ะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วเธอยังไม่เปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะทำทุกอย่างเหมือน
อ่า
ไม่ตกใจไม่ตกใจ
เดิม <laughs> ไม่ตกใจ
สม่ำเสมอ
ใช่เสมอต้นเสมอปลายค่ะเราเลยอยู่ด้วยกัน16ปีมาเราจะไม่เปลี่ยนไปแม้ในทางที่ดีหรือแย่
ใช่
เออ
คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นดีกว่า
พี่เล็กก็ถึงกับเบอร์เลย
เออ
ใช่ ได้ผมทำใจแล้วเขาไม่เปลี่ยนแน่ๆเขาไม่เปลี่ยน
เออ
ใช่
ใช่
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
insert จ้า
อ่ะ insert นะคะ
พี่ฮาน่าคิวโก้กล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะคะ